สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี 0975 นะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจ 73 นะคะหลุดไปนะคะแอดมินเอา72ผิดแต้มเดียวนะคะ ส่วนล่างนะคะ59นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ59สวยงามนะคะ ตารางกำลังวันของแอดมินเข้านะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ40นะคะก็มาตัวตรงเนาะเข้าตัวเด่นนะคะ ส่วนล่างนะคะ01เสียดายมากเลยพี่น้องเอา00นะคะไม่งั้นมา2เด้งนะคะ นอยปกตินะคะ67ก็หลุดไปนะคะ10ก็หลุดเนาะตัววิ่ง0มานะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ35นะคะก็หลุดไปนะคะ49ก็ไม่มีเนาะเอา45กับ48ผิดแต้มเดียวตลอดเลยพี่น้องเสียดายมากๆเลย สรุปเข้ามา1นอยนะคะมา40มาตัวตรงเนาะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า วันที่17เดือน10ปี64แนวทางฮานอย สูตร มัดรวม วิ่งก็จะเป็น4 3 8 7 ส่วนชุดเด่นของเรานะคะก็จะเป็น 47 73 95 64 04 10 60 76 นะคะ ชุดกันนะคะก็จะเป็น 95 49 58 54 นะคะ แล้วก็จะเป็น 48 ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น 54 58 นะคะ แล้วก็ 40 10 เนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า